ดวงชะตารับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย4วันเกิดชะตาตก พลิกชะตา ดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีรุ่งโรจน์ประสมเร็จสมหวังดังใจหมายรวยแล้วก็กลับมารวยได้อีก ตกพลิกชะตาก็หมายถึงว่าดวงชะตาของท่านตกชะตาที่จะต้องมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงพลิกชะตาขึ้นมานั่นเอง นะครับบ่งบอกถึงโชคชะตาอาจจะเคยรวยมาก่อน แล้ววันนี้นะครับท่านเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า จะกลับไปรวยแบบวันนั้นได้ไหม ดูกันครับว่า4วันเกิดนี้มีเกณฑ์ชะตา เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาเสี่ยงทายดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น คนเกิดวันแรกคนเกิดวันจันทร์ตกตำแหน่ง สนับสนุนค้ำชูอำนาจบารมีวาสนา คนรักเก่ากลับมาหนุนนำหรือว่าเพื่อนเก่าเพื่อนซี้กลับมาหนุนนำ โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีเรื่องร้ายเข้ามาท่านควรที่จะต้องประหารต่อสู้แข่งแย่งชิงดีชะตาของท่านกำลังจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงกลับมารวยอีกครั้งหนึ่งในโชคชะตาท่านมีความสุขสมหวังดังใจหมายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยหนุนนำดวงชะตาท่านอยู่อำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านปัญหาต่างๆนะครับกำลังจะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาให้แก้แต่อุปสรรคเข้ามาเพียงเล็กๆน้อยๆจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาญเอาจริงเอาจังคนเกิดวันนี้ชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี นะครับการชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นในโชคชะตาในชะตาชีวิตรวยแล้วก็กลับมารวยอีกด้วยสติปัญญาครั้งนี้ท่านจะรวยแล้วก็รวยด้วยยาวๆนะผมจะเป็นการผิดพลาดทางเทคนิคหรือว่าเรื่องราวต่างๆที่ผิดพลาดทางด้านเรื่องธุรกิจการงานการเงินนั้นเป็นไปได้ยากอีกต่อไป บุญกุศลวาสนาจะส่งผลหนุนนำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองรวยๆต่อจากนี้ไป คนเกิดวันพุธ ดวงชะตาเทพหนุนดวงแรง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาท่านตกตำแหน่งที่ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงแรงให้รีบนะครับรีบในที่นี้ก็คือรีบให้รวยนะครับรวยเร็วๆอย่าไปรวยช้าๆนะครับเงินทองไหลมาเทมาอย่าปฏิเสธช่วงชะตาของท่านอยู่ในตำแหน่งชะตาที่ดีจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองประสบความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนารางวัลใหญ่นะครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนารางวัลกลางนะครับเรื่องราวต่างๆจะบอกว่าให้ท่านรีบรับไว้ให้หมด ท่านอย่าปฏิเสธกับทุกสิ่งทุกอย่างความร่ำรวยความสุขสมหวังดังใจหมายสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานตั้งจิตตั้งใจมั่นขอพรและมีข้อแลกเปลี่ยนก็คือการ ตั้งตนเป็นคนดี ความสุขสมหวังดังใจหมายบังเกิดขึ้นกับตัวท่านการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเองถึงแม้เทพเทวดาจะมาหนุนดวงชะตาของท่านท่านจะสุขสมหวังดังใจหมายจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองแต่ว่า เรื่องบางเรื่องท่านก็ไม่ช่วยนะ ท่านเทพเทวดาต่างๆท่านก็ไม่ได้ช่วยเพราะว่าท่านไม่ได้สนใจกับสิ่งที่ท่านผิดถ้าท่านทำถูกเทพเทวดาจะหนุนนำดวงชะตาเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องเลือกเอา ท่านจะทำดีหรือทำร้าย นะครับถ้าทำร้ายแน่นอนครับบางคนอาจจะบอกว่าทำร้ายมาเยอะเห็นเขารวยเอารวยเอา นะครับผมสุดท้ายเป็นยังไงครับบั้นปลายชีวิตก็ตกทุกข์ได้ยาก ไม่ประสบเร็จไม่สมหวังดังใจหมายประสบเร็จจะต้องทำคุณงามความดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจแจ่มใสดวงท่านแรงอยู่แล้วให้รีบรีบร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง คนเกิดวันศุกร์ ดวงชะตาเจริญร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเงินทองไหลมาเทมาเข้ามาอย่างแรงเข้ามาอย่างจัง เทพเทวดาปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านเก็บเงินอยู่ให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาช่วงนี้นะครับจะหนุนนำเป็นพิเศษ จะทำอะไรจะราบรื่นประสบสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดีนะครับสิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้สมหวังดังใจหมายแน่นอน เจริญรุ่งเรืองการงานการเงินมีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นท่านไม่ควรที่จะต้องไปเสนอให้ใครฟังนะครับทำด้วยตัวท่านนะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วท่านจะประสบสำเร็จนะครับเหรียญทองจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านนะครับช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะนะครับซื้ออะไรบางอย่างที่มีคุณค่าเพื่อจะมาประดับบารมีเพราะบุญบารมีของท่านกำลังจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านประสบสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะมีใครบางคนเข้ามาแนะนำตัวให้เขารู้จัก นะครับท่านควรที่จะต้องเปิดรับกับปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักเปิดรับ นะครับเปิดรับสิ่งดีๆสิ่งไม่ดีอย่ารับนะครับความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านบารมีปู่ท้าวเวสจะปกปักคุ้มครองรักษาสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองดวงชะตาในช่วงนี้นะครับผมอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเข้ามาตักเตือนในโชคชะตาอย่างเช่นนะครับดวงชะตามันฟุ้งเฟ้อเกินไปมันยินดียินร้ายเกินไป เพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านอาจจะมีเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นการฝันบอกกล่าวเรื่องราวต่างๆทำให้ท่านต้องระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านยินดีปรีดาสุขสันต์หรรษาประสบความสำเร็จจะบังเกิด นะครับการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีนะครับผมอุปสรรคจะเข้ามาเพียงเล็กน้อยแค่เล็กน้อยจริงๆนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่ง นะครับดวงดาวแห่งความประสบความสำเร็จกำลังจะเข้ามาแล้วเทพคุ้มดวงนะครับผมอย่าทำผิดศีลเป็นใช้ได้ คนเกิดวันเสาร์ ดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าแต่ว่าแก้ได้ ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับตัวท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ดวงชะตาบอกได้เลยว่าเจอปัญหาเข้ามารุมนะครับเจ็บปวดรวดร้าวแต่ว่าเอาอยู่ นะปัญหาต่างๆท่านจะต้องไต่ตองวินิจคิดแก้ไขนะครับจัดแจงตามแบบแผนประเพณีความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้ท่านรู้สึกว่าตัวเองนั้น เปลี่ยนดวงชะตาไปแล้ว ดวงชะตาของท่านจะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับมีการคิดมากไต่ตองปัญหาต่างๆนะครับในช่วงชะตา ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างการจัดแจงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านบอกได้เลยว่าต้องใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง ประหัตประหารกับใครบางคนต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิด เทพเทวดาฟ้าดินเข้าทางธรรมะ นะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับความสุขสมหวังดังใจหมายบังเกิดความแช่มชื่น จะเจอกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็ก เข้ามาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันทำให้ท่านมีความสุข เฮลั่นกับปัญหาต่างๆ ดีใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างบอกได้เลยว่ามันจะมีข่าวดี มีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา แต่ควรที่จะระวังกับเพศตรงข้าม เพศตรงข้ามพูดคุยเจรจาระเวทระวังคำพูดให้ดี อาจจะทำให้บาดหมางโดยที่ไม่ทันรู้ตัว ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาเป็นเพียงแค่อุปสรรคเล็กน้อย ไม่รุนแรงนะครับ ไม่รุนแรงแต่ว่าจะต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขสมหวังดังใจหมายการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะมาประเดประดัง ทำให้ท่านต้องต่อสู้อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารแล้วท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาเปิดแล้วร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆบังเกิดรับทรัพย์รวยโชค